สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่ในอีเวนต์ ESL Master 2023 Winter เช่นเดิมนะครับผม โดยในเกมนี้นะฮะเราอยู่กับคุณกอบลินนะครับ เป็นโปรตอสสีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนะฮะ สู้กับคุณเซอรัลนะครับผมเป็น zerg สีน้ำเงินที่ฝั่งขวาล่างนะฮะ คุณเซอรัลเนี่ยก็เป็นผู้เล่น zerg ที่เรียกได้ว่ามีชื่อเสียงโด่งดังคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Oceanborn นะฮะตานี้ก็คือตาแรกนี่แหละครับ ฝั่งสีแดงนะฮะ ตัดสินใจลง pylon ที่ natural นะครับ เปิดด้วย gateway บริเวณนี้เลยนะครับทำการ wall บ้านนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินนะครับ ลง base 2ก่อนเลยนะ อาจจะเล่น hatch gas pool นะฮะ ตามปกตินะครับ ค่อยๆดูไปนะฮะ โอเค ยังไง ยังนะครับ แก๊สยังไม่มามาแล้วนะฮะ นี่ ส่วนฝั่งสีแดงนะครับ ส่ง probe เข้ามา scout อ๋อเจอแล้วนะว่าเขาลง spawning pool เรียบร้อย โอเค hatch gas pool จริงๆด้วยนะครับ คุณเซโร่นะฮะ ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีแดง gateway เสร็จปั๊บ ลงใน Nexus ต่อเลยนะฮะ base 2ก็กำลังมานะครับ โปรตอสจะลง base 2ช้ากว่า zerg นะฮะ ซึ่งนี้เราก็รู้ๆกันดีนะฮะเพราะฝั่ง zerg นี่ใช้แร่แค่ 300 นะฮะ แต่ว่า Nexus ของฝั่งโปรตอสนี่ใช้แร่ 400 นะฮะ โอเค ตรงนี้ Cybernetics Core ก็มาด้วยนะฮะ แล้วตรงนี้มันวิ่งผ่านได้ไหมน่าจะผ่านไม่ได้นะ หรือผ่านได้ก็ไม่ทราบ ยังไง แต่ที่แน่ๆรูเนี้ยผ่านได้แน่นอนครับนี่ <laughs> กว้างสักขนาดนี้นะฮะ เอ๊ะ สร้างอะไรอยู่ในบ้าน อ๋อ บ่อแก๊สกับ pylon เพิ่มเติมนะของฝั่งสีแดงแล้วตรงนี้สีน้ำเงิน Spawning Pool เสร็จแล้วนะครับ กด Queen มานะฮะ แล้วก็ Zergling อีก 4 ตัวนะครับผม แล้ว probe ฝั่งสีแดงคุณทำอะไรครับเนี่ย ตรงนี้ โอเค คิดว่า probe เนี่ยคงไม่ดึงออกนะ จนกว่าจะโดนโจมตีมาแล้วครับ Zergling โอเค สีแดงเห็นได้ทันฮะ ดึงกลับบ้านได้นะครับ ส่วนฝั่งสีแดงตรงนี้นะครับCyber Core เสร็จปั๊บเปิดเป็น Adept เลยนะฮะ โอเค base 2เสร็จแล้วนะครับ ฝั่งสีแดงนะฮะ แล้วก็เปิด โอ้ ขึ้น Stargate เลยนะครับ อย่างรวดเร็วนะฮะ แล้วตรงนี้ฝั่งสีแดง เอ้ย สีน้ำเงินนะครับ ลง base 3เลยนะฮะ แต่ว่าโปรตอสที่เล่นกับ zerg แล้วขึ้น Stargate อย่างรวดเร็วนี่คุณก็ต้องคำนึงถึงอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือฝั่ง zerg เนี่ยเขามี unit ไว้ ยิง unit ภาคอากาศ ตั้งแต่ ช่วงต้นเกมเลยครับก็คือ Queen นะฮะซึ่ง ในเกมระดับโปรเนี่ยเขาจะกด Queen มาเยอะมากๆนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะสร้างเป็น Oracle แบบนี้หรือว่าเป็น Phoenix หรือเป็นอะไรก็ตามนะครับคุณจะโดน Queen กองทัพ Queen เนี่ยวิ่งมาไล่นะฮะ หรือที่แน่ๆก็เจอสปอร์นะ Spore Crawler ส่วนใหญ่เขาจะวางในแนวแร่นี่แหละ ตรงนี้ยังไงรุมแทะหินอยู่นะ แตกบึ้มเรียบร้อย มาแล้วนะครับ Queen อีกตัวหนึ่งนะ สร้างเสร็จปุ๊บจับฉีดหนอนเลยครับ timing ต้องเป๊ะนะครับผมเกมระดับโปรนะฮะ ตรงนี้ยังไง Oracle มาแล้วนะครับของฝั่งสีแดงนะตรงนี้เอา Zergling เอา scout เจอ Oracle แล้วนะฮะฝั่งสีน้ำเงินโอ้โห แล้วสีแดงเขาก็ลง base 3ด้วยนะครับแล้วสีน้ำเงินเขาจะเล่นยังไงครับยังไม่ลงสปอนฮะ คิดว่าน่าจะยังไม่ลงนะแค่ปั๊ม Queen ออกมารอเฉยๆนะฮะ จริงๆ Queen แค่2ตัวมันก็พออยู่แล้วนะ ตรงนี้ขยาย creep เพิ่มนะครับ ตามสูตรนะฮะตามสูตร โอเคแล้วฝั่งสีแดงเขาเล่นอะไรครับนี่ Twilight Council นะฮะ เล่นสาย Gateway นะครับผมลง Forge ด้วยนะฮะ ชัดเจนนะครับ Forge นี่ก็เอาไว้อัปเกรดให้กับ unit ภาคพื้นดินนะฮะ ก็อย่างที่บอกนะฮะชัดเจนก็คือ เล่นสาย Gateway นะฮะ unit ภาคพื้นดินนะครับฝั่งสีแดงแต่สีน้ำเงินนี่ตอนนี้ เห็นแค่ Zergling โอเค Roach Warren กำลังมานะ แต่ก็มาสร้างตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วยังไงเอา Oracle บินเข้ามาแล้วนะฮะ ไปไหนครับอยู่นี่นะครับโอ้มา2ลำนะสองลำก็พอสู้ไหวอยู่นะ แต่จังหวะนี้น่าจะเข้ายากอยู่นะครับสีน้ำเงินเขาดึง Queen วิ่งอ้อมมาดักนะครับตรงนี้ เรียบร้อยเอาขยายฐานขยาย creep ลงด้านล่างเลยนะฮะ อย่างรวดเร็วนะครับผม ตรงนี้Oracle สีแดงมาจอดรออยู่ตรงนี้นะครับและในขณะเดียวกันเขาก็กด Research Blink มาแล้วนะครับแล้วก็มีอัปเกรดบวก1ให้กับกองทัพภาคพื้นดินด้วยนะ อย่างไวเลยนะครับตรงนี้ Double Gateway นะครับแล้วยังไงเนี่ยเจอ Revelation เข้าไปนะครับ เปิดเผยตำแหน่งตัวเองนะฮะเนี่ยจังหวะนี้ แล้วตรงนี้ยังไง โอเคเข้าไปใช้ skill แล้วก็ถอยออกมานะครับตรงนี้อาจเจอ base 4แล้วนะครับนี่ฝั่งสีน้ำเงินฮะ โอ้มาเปิดอีกนะฮะ ติดตามสถานการณ์ฮะที่แน่ๆนี่คือติดตาม Queen ตรงนี้มี Queen อยู่2ตัวนะครับโอ้มีสปอร์ด้วย โอเคได้อยู่นะครับตรงนี้ก็มีเหมือนกันตรงนี้โอ้โหสร้างสปอร์ไว้แบบคุ้มกันเต็มที่นะฮะ แล้วไงครับ Roach Warren มาแล้ว ยังไม่กด Roach มานะฮะแต่ว่ามีการอัปเกรด Missile Attack นะครับแล้วก็ Speed Roach นะฮะ ชื่อมันชื่ออะไรนะ ชื่อจริงๆ Glial Reconstitution หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ประมาณนี้ แล้วเมื่อกี้ ผมเห็นฝั่งสีน้ำเงินส่ง Zergling ไปนะครับ Probe ตายไป2ตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ไง โอ้โห Pylon Wall บ้านปิดอย่างนี้เลยนะฮะเนี่ย จริงๆ น่าจะปิดอย่างนี้นะแต่ว่ามันจะลำบากไปหน่อยนะครับสร้างไปนี่แหละครับ ถูกแล้วนะ Gateway มาอย่างเยอะเลยนะครับ อ๋อ ตรงนี้วิ่งผ่านได้อยู่นะฮะ แล้วเขาก็มาสร้าง warp gate ตรงนี้เพื่อปิดทางไว้ โอเค เข้าใจได้แล้วนะฮะ <laughs> ตามนี้นะครับ แล้วฝั่งสีน้ำเงินยังไงกะจะออกยังออกไม่ได้นะครับ Roach มาแล้วนะครับ ตอนนี้มีอยู่ โอ้ โอเค เยอะอยู่นะ ทั้งหมดกี่ตัวเนี่ย Roach 11 ตัว ส่วนฝั่งสีแดงกด Carrier มาแล้ว โอ้โห ขึ้นอย่างไวเลยครับ มี Templar Archives ด้วยนะฮะ Fleet Beacon ก็ต้องมานะฮะ ถ้า Fleet Beacon ไม่มาก็สร้าง Carrier ไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ โอ้โห Carrier Rush น่าจะเรียกว่า Rush ได้ไม่เต็มปากนะ เพราะตอนนี้มันก็ 6 นาทีกว่าแล้วนะ จะ 7 นาทีแล้วนะครับเนี่ย แต่ว่าสร้าง Templar Archives มาก็ดีนะฮะ เอาHigh Templar มาเสกฟ้าผ่า หรือไม่ก็จับรวมร่างเป็น Archon เลยนะครับ เพราะว่าเราก็รู้ๆกันดีนะครับว่า Archon นี่เป็น unit ที่เอาไว้สู้กับ Zerg อยู่แล้ว แล้วฝั่งสีแดงคุณจะลง base สีตรงนี้ โอ้โห สีน้ำเงินจ้าเอ นะครับทำลายทิ้ง Pylon นะฮะ แตกไปแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ว่าไง Nexus ต้อง cancel ไปนะครับ โอ้ ตรงนี้มีการ drop Queen ด้วยนะฮะ แล้วก็เอา Overlord มาปล่อย creep แล้ว Queen ก็ปล่อย creep tumor ให้มันขยาย creep เองนะฮะ แต่ตรงนี้ก็ไหลขึ้นมาแล้วครับ เอ้า เจอ Stasis Ward ไปนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินไม่แน่ใจว่าไม่เห็น น่าจะไม่เห็นนะฮะ จังหวะไม่ใช่จังหวะที่แบบ ได้ดูอะไรอย่างงี้นะครับ Corrosive Bile โอ้โห ทำโซน control ไว้เลยนะ กันไว้ไม่ให้ Stalker วิ่งเข้ามานะฮะ แล้ว Stalker ก็ blink ไปแล้วก็ ไม่ตามนะจังหวะนี้ โอ้โห Carrier มาแล้ว ผมว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่ขึ้นแอร์แน่นอนฮะ หรืออาจจะไม่นะครับ แต่ว่าที่แน่มี Infestation Pit แล้วก็ Hydra <coughs> Hydralisk Den นะ อัปเกรดเพิ่มระยะยิงให้ เพิ่มระยะยิงให้กับ Hydra นะฮะGrooved Spine นะครับ ชื่อจริงมัน ลิ้นพันกันนะฮะ บางทีขออภัยนะครับผม คนดูที่เข้ามาใหม่นะฮะ <laughs> แต่ตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงิน ยิงหินเปิดทางเรียบร้อยนะครับ สีแดงส่ง Oracle 3 ลำ โอ้โห ยังมีชีวิตอยู่นะเนี่ย โอ้โห เอามายิงลำแสงอัดใส่ base นี้เลยครับ ต้องกด cancel ไปนะ เอาแล้วแตกเรียบร้อยฮะ โอ้โห โดรนก็แตกด้วย นะครับ ไม่รอดนะฮะ base นี้ ถูก deny ไปได้นะครับ แล้วตรงนี้อ้าว Archon มาแล้วนะฮะ การ warp High Templar ลงมาอยู่ไหนครับ อยู่นี่นะฮะ จับรวมร่างเลยนะครับ ไม่ใช้ Psionic Storm นะฮะ แต่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างArchon นะ แบบนี้อ๋อมีอยู่นะฮะโอเคกด research แล้วนะฮะ ตอนแรกนึกว่าฝั่งสีแดงเขาจะไม่เล่นนะฮะแต่ผมว่ามันจำเป็นต้องเล่นแล้วล่ะ นะฮะการโจมตีแบบ AOE นี่คือสำคัญมากนะฮะเวลาเล่นกับ Zerg เพราะว่า Zerg เนี่ยเขาเป็นเผ่าที่เน้นจำนวนอยู่แล้วนะฮะ โอเคแล้วตรงนี้ยังไงนี่ speed Hydra ก็กำลังมาด้วยครับโอ้โหแล้ว Hydra ตอนนี้คือ speed ยังเท่านี้แต่ว่าถ้าอัปเกรดเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะ เลื้อยได้เร็วมากนะฮะ ตรงนี้เอามาเจอกันอีกแล้วนะครับยังไงชาร์จเสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้อัปเกรดไปเท่าไหร่แล้วบวก1กันทั้งคู่เลยนะ บวก2กำลังตามมานะครับ9 Carapace ฝั่งสีน้ำเงินนี่จะมีเพิ่มพลังป้องกันด้วยนะครับเอ้าโอ้โหแล้ว ฝั่งสีน้ำเงินใช้วิธีการเอา Viper มาดึง Carrier นะครับให้มันเข้าสู่ range ของ Hydra นะฮะ โอเคนี่คืออีกทางเลือกอีกหนึ่งนะถ้าคุณไม่อยากเล่น Corruptor นะครับ คุณสร้าง Infestation Pit แล้วก็สร้าง Viper ออกมาดึงอย่างนี้ก็ได้นะฮะแตกหมดครับฝั่งสีแดงเรียบร้อยครับผมโอ้โห GG แน่นอนฮะ มาอย่างนี้ เรียบร้อย shield battery แตกไปด้วยนะครับโอ้โห แล้วยังไงครับเนี่ย ฝั่งสีแดงก็ยังไม่ถอยนะฮะยังไม่ยอมแพ้นะครับ สั่ง Stalker ขึ้นมายิง โอ้โห ยิง Hydra อาจแตกไปแล้วและ Queen ตัวนี้ว่ายังไง Queen แตกเรียบร้อยนะครับไม่รอดนะฮะแล้วก็มาที่ base นี้ผมว่า base นี้เนี่ยน่าจะแตกนะดูทรงแล้ว เรียบร้อยนะครับไม่เหลือนะครับบึ้มไปแล้วนะฮะ Photon Cannon ของเราแล้วตรงนี้ด้านล่างนะครับมี Oracle บิน ลักลอบเข้ามายิงโอ้โหยิงสปอร์ก่อนเลยนะฮะ จังหวะนี้แล้ว damage นี้มันเป็น damage ประเภท spell นะไม่ใช่ attack ปกตินะครับมันจะ ไม่โดน อะไรนะ มันจะไม่โดนเกราะนะฮะ ก็คือเข้าเลือดตรงๆเลยนะครับ นั่นแหละแต่ว่าตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินก็ค่อยๆรุกคืบเข้ามานะฮะ ตอนนี้เหมือนว่าฝั่งสีแดงพยายามที่จะเอา Oracle มาบังคับให้สีน้ำเงินเนี่ยจะต้องกลับมากันบ้านนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวนะฮะกันไม่ได้ยังไงก็กันไม่ได้อยู่แล้วฮะ เห็นได้ด้วยสายตานะฮะโอ้โหบุกเข้ามาอย่างใหญ่เลยครับสุดท้ายแล้วโอ้อะไรเนี่ย ซาก Hydra โอ้โหจะติดเหลืองไหมเนี่ย <laughs> อ่ะ สีแดงก็ต้อง GG นะครับสรุปคุณเซโร่ก็ได้ไปก่อน1แต้มนะฮะจังหวะนี้นะครับ โอเคไปที่เกมต่อไปกันได้เลยนะฮะ โอเคครับตาที่2นะฮะอยู่ใน map Heartlead นะครับผม คุณกอบลิน spawn อยู่ที่ฝั่งซ้ายบนนะครับส่วนเซโร่อยู่ที่ฝั่งขวาล่างเช่นเดิมนะฮะ หลังจากที่คุณเซโร่ได้ไปก่อน1แต้มนะครับคราวนี้ก็มาดูแล้วกันนะฮะว่าคุณกอบลินเนี่ยเขาจะ ตีเสมอขึ้นมาได้หรือไม่นะฮะโอ้โหเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับวาง pylon ที่ natural นะฮะแล้วก็ gateway ไม่ถ้าไม่ตรงนี้ก็ต้องเป็นตรงนี้นะ มีทางเลือกได้2ทางนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ ฝั่งคุณเซโร่ก็ส่ง Overlord ไป scout ก่อนนะ ฝั่ง Zerg นี่มี ข้อได้เปรียบอยู่อย่างหนึ่งนะก็คือมี unit บินตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยนะครับ สามารถเอาไป scout โดยที่แบบ เคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศได้เลยนะฮะ unit บินส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะ และ map แข่งขันนี่คือ unit บินนี่จะไม่มีสิ่งกีดขวางนะ อันนี้บอกไว้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะอ๋อแล้วก็ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคือตอนนี้เราอยู่กันใน ภูมิภาคยุโรปนะฮะของอีเวนต์ ESL นะ รอบนี้ยังเป็นรอบภูมิภาคอยู่นะ จริงๆอีเวนต์ตัวอีเวนต์นี่มันจบไปนานแล้วแหละแต่ว่าผม อะไรนะมา cast ย้อนหลังนะฮะ นะครับก็จะพยายามเอาให้ได้ทุกคู่นะฮะ ซึ่งจริงๆมันเยอะมากนะครับใครที่ติด ถุยลิ้นพันกันอีกแล้วใครที่ติดตามอีเวนต์นี้เนี่ยก็จะรู้กันดีนะว่าเขาแข่งกันหลายคนนะหลายคู่หลายรอบด้วยนะ ฝั่งสีน้ำเงินนะครับเล่น hatch gas pool เหมือนเดิมเลยนะครับลง spawning pool ไว้ณจุดนี้นะฮะ ฝั่งสีแดงก็พยายามเอาตัวเก็บแร่มาป่วนนะ กดเก็บแร่อย่างนี้เลยนะครับ กีดขวาง กีดกันไม่ให้ฝั่งสีน้ำเงินเก็บแร่ได้นะฮะเป็นเทคนิคแบบเล็กๆน้อยๆนะแต่ว่าถ้าคุณปล่อยไว้นานไปมันก็จะ หยิบแร่มาได้ก้อนหนึ่งนะจังหวะนี้ก็คงต้องกลับไปส่งแร่ที่บ้านก่อนนะฮะ ที่ฝั่งสีน้ำเงิน base 2เสร็จแล้วนะฮะเรียบร้อยส่วนฝั่งสีแดง base 2ก็กำลังตามมานะครับตามมาด้วย Cybernetics Core นะฮะ สร้างแบบนี้เหลือรูแบบนี้แล้วก็บริเวณตรงนี้ก็จะเอา gateway ปิดนะฮะดูทรงแล้ว ไม่มีตัวเลือกอื่นนะฮะ เพราะถ้าคุณจะเปิดบ้านให้โล่งนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะครับ <laughs> เปิดเป็น Adept นะครับคุณกอบลินนะ ในตานี้นะครับก็เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเล่นแบบนี้เหมือนเดิม Stargate มาอีกแล้วเลยครับโอ้โห ถ้าเล่นเหมือนเดิมอย่างนี้นี่คุณเซอรัลฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาจะแก้ทางได้นะเขาก็จะเล่นเหมือนเดิมแหละแบบที่คุณแพ้แหละ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าฝั่งสีแดงนี่รู้สึกว่า ตาที่แล้วเนี่ยจะแพ้เพราะว่าเจอ Viper กับ Hydra นะชุด combo นะครับโอ้โห สุดๆเลยนะครับเอา Viper มาดึง carrier แล้วก็ ให้ Hydra มันยิงนะประมาณนั้นนะครับ แล้วประเด็นคือฝั่งสีแดงนี่แทบไม่ได้ไป harassment เขาเลยนะ ผมเห็นแต่ Oracle บินไปบินมานะครับใช้ skill Revelation เปิดเผยตำแหน่งแค่นั้นนะ จริงๆมันต้องใช้ Pulsar Beam ในการยิงนะใช่ไหมมันชื่อ Pulsar Beam ใช่ไหมผมจำไม่ค่อยได้นะไอ้ skill ยิงลำแสงสีเขียวนั่นแหละ นะ ยากนะครับเพราะว่าฝั่งสีน้ำเงินนี่คือตาที่แล้วอย่างที่เห็นนะครับสร้าง Queen มาป้องกันไว้แบบโอ้โห ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยนะฮะ จริงๆมันก็มีอยู่แค่ 2-3 ตัวนะแต่เท่านั้นก็ถือว่ากัน Oracle ออกไปได้อยู่นะ ทำให้ Oracle เนี่ยเข้าไป harassment ยากนะครับโอเคฝั่งสีน้ำเงินตอนนี้ ลง base 3แล้วนะครับส่วนฝั่งสีแดง Oracle ก็ออกมาอีกแล้วนะฮะตรงนี้ลงเป็น gateway ตามสูตรนะครับคำนวณได้ไม่ยาก มีการเอา Adept มายืนคุ้มไม่ใช่ยืนคุ้ม ยืนเฝ้าณจุดนี้นะฮะ ขยาย base 3แล้วนะครับ ฝั่งสีแดงขยาย base 3เร็วมากเลยอ่ะเขาจะเล่นอะไรเอาฝั่งสีน้ำเงิน Zergling วิ่งมา scout เจอแล้วนะฮะโอ้โห จะเล่นอาวุธหนักเหมือนเกมที่แล้วอีกใช่ไหม <laughs> อาวุธหนักที่ว่านี่ก็คือ carrier นะฮะ ตอนนี้ warp gate เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ gateway แปลงร่างเป็น warp gate เลยนะฮะ นี่เป็นการอัพ patch ใหม่นะฮะที่มันจะทำให้ warp gate นี่เปิดโดยอัตโนมัตินะครับ แต่คำว่าอัพ patch ใหม่เนี่ยมันก็หลาย patch แล้วนะฮะ คือถ้าหากว่าเป็นช่วงแรกๆนี่ คุณ Research Warp Gate เสร็จแล้วนี่ Gateway มันจะไม่เปิดโดยอัตโนมัตินะครับ คุณต้องสั่งเอานะฮะ มันจะทำให้ Protoss แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ มี APM ขึ้นมานิดหน่อยนะแต่ตรงนี้โดรนวิ่งมาแตก2นะ Roach Warren กำลังมานะครับแต่ตอนนี้อู้แตกไป4แล้วนะครับทำดีมากนะฮะโอ้เสีย Oracle ไป1ลำก็ได้อยู่นะฮะดีอยู่นะฮะ ได้โดรนไป4ตัวนะฮะ ตรงนี้มาลอยเทงเต้งอยู่ตรงนี้มี Overlord เห็นนะฮะ แล้วยังไงตรงนี้ Revelation เลยนะครับ เปิดเผยตำแหน่งเลยนะมุมมองของคุณกอบลินก็จะเป็นแบบนี้นะครับในมองเห็น Queen นะฮะตรงนี้เอามีอีกตัวหนึ่งโดนด้วยนะฮะ ตรงนี้ Spawning Pool อ๋อเสร็จไปแล้วนะ โอเคแล้วตรงนี้ยังไงเอ่ยสีน้ำเงินโอ้มี Overlord อยู่ตรงนี้ด้วยไหนขอดูซิมันก็จะเห็นอยู่เท่านี้นะฮะ แล้วยังไงตรงนี้ Oracle บินเข้ามาอีกแล้วนะครับโอ้มีแยกเป็น2จุดนะฮะ จะบอกว่า2หน่วยรบมันก็ไม่เชิงนะผม <laughs> หน่วยรบนี้มี unit ตัวเดียวนะฮะแต่ unit ก็แปลว่าหน่วยนะวะโอเคช่างมันครับเรื่องนั้น เอาเป็นว่า Oracle มันแยกกันนะ โอ้โหตรงนี้สีน้ำเงินเล่นอะไรครับเนี่ยโอ้โหส่ง Queen เดิน Queen เวลามันเคลื่อนที่นอก creep เนี่ยมันจะเคลื่อนที่ช้าแบบนี้นะ ฮะบอกไว้เผื่อมือใหม่เข้ามาดูแล้วอยากเล่น Zerg นะฮะต้องระวังไว้ให้ดีแต่รู้สึกว่า โอเคผมว่าน่าจะใช่นะเอา Overlord ตัวนี้มาปล่อย creep นะครับนี่ดูจากมุมขวาล่างนะฮะ skill กดปล่อย creep มาแล้วนะครับ ลงมาเลยครับแล้วก็วาง creep tumor นะฮะนั่นไง เล่นเหมือนเดิมเลยนะครับคุณเซโร่โอ้โหปิดเกมเร็วนะฮะเนี่ยตานี้ Corrosive Bile นำไปก่อนนะครับแล้วตรงนี้มี Force Field ด้วยนะแต่ว่าเขามี Ravager นะครับ ทำลาย Corrosive Bile ได้นะแต่ตรงนี้มีการกด blink มานะครับแต่มันไม่น่าจะเสร็จทันนะครับโอ้โหไม่ได้ใช้ Chrono Boost ด้วยนะ แต่ตอนนี้ฝั่งสีแดงเขามีอะไรครับเนี่ย Stalker Sentry Adept ตัวหนึ่งยากนะครับยากมากเลยนะฮะจังหวะนี้ ดูจากจำนวนแล้วฝั่ง Zerg นี่คือมีโอกาสชนะสูงนะฮะ แล้วมีแบบขยาย creep ตรงนี้ด้วยนะครับเป็นอะไรที่แสบมากเลยนะฮะพูดตรงๆนะครับ โอ้โหนานๆทีจะได้เห็นนะครับแต่ว่าคุณเซโร่เนี่ยเขาก็ขึ้นชื่อในเรื่องของการเล่น Zerg แบบ ดุดันอย่างนี้นะฮะ เล่นแบบที่หลายๆคนอาจจะไม่เคยเห็นในเกมทั่วไปอะไรประมาณนี้นะครับผมโอ้ ตรงนี้เข้ามายังไง Corrosive Bile ลงไปแตกเรียบร้อยนะครับแล้วจังหวะนี้ผมว่า base นี้แตกแน่นอนฮะ Stalker โอเคมี blink แล้ว ก็ยังดีอยู่นะฮะแต่ว่าคุณต้อง micro blink ดีๆนะครับจังหวะนี้แตกไปแล้วนะครับ Oracle เรียบร้อยเอาแล้ว pylon แตกตรงนี้โอ้โห warp gate ดับ4ที่เลยนะ4จุดเลยนะครับเอาแล้วตรงนี้ shield battery สร้างขึ้นมา ไม่มีไฟนะครับไฟดับนะฮะไม่มี pylon โอ้โหดับไปด้วย base นี้ยังไงก็กันไม่อยู่นะครับแตกฝั่งสีน้ำเงินไม่สนใจตรงนู้นแล้วนะครับกะจะเข้า base 2อย่างเดียวเลยนะฮะจังหวะนี้ pylon แตกเรียบร้อยครับผม โอ้โหทะลวงเข้าไปเรียบร้อยครับฝั่งคุณกอบลินยังไงก็ต้อง GG นะฮะ โอ้โห ตัดสินใจอย่างไวมากเลยนะคุณซีโร่ยิง pylon ตรงนี้แตกเอาสร้างใหม่แล้วนี่หว่า ตรงนี้ก็มาทำลาย pylon ตรงนี้อีกนะ Cyber Core แตกเสร็จปุ๊บในฝั่ง Protoss ไม่เหลืออะไรแล้วนะฮะที่จะกันบ้าน ไม่เหลือจริงๆนะครับคุณจะสร้าง Void Ray ขึ้นมามันก็ไม่ทันด้วยนะฮะ ก็สรุปคุณเซโร่ก็ชนะไปด้วยคะแนน2-0นะฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ